ฝืนจนสุดทนน้าแอ๊ดคาราบาวหามลงจากเวที ก่อนหน้านี้มีใช้ TikTok ในการแชร์คลิปน้าแอ๊ดคาราบาวที่กำลังแสดงอยู่ ที่เจ้าภาพรายหนึ่งได้จ้างมาทำการแสดงในงานบวชนาค แต่พอเล่นได้ไปสักพักน้าแอ๊ดคาราบาวก็ถูกหามลงจากเวทีทำให้มีการ์ดช่วยกันพาเดินลงจากเวที ท่ามกลางความตกตะลึงของผู้ชมที่กำลังชมอยู่ โดยล่าสุดน้าแอ๊ดก็ได้อัดคลิป เผยว่าตนเป็นอาหารเป็นพิษได้มีการฝืนเล่นอยู่หลายเพลงจนทำให้ร่างกายอ่อนล้า ก่อนที่จะร้องไปเนื่องจากทานแฮมเบอร์เกอร์แตงกวาดอง โอ้โหแทบตาย แต่คืนนี้หายแล้วครับพี่น้องน้าแอ๊ดกล่าว ทางด้านน้าเล็กคาราบาวก็ได้โพสต์ผ่านเพจ เช่นเดียวกันระบุว่า ขณะแสดงถึงเพลง คนหนังเหนียวพี่แอ๊ดเดินออกจากเวทีไป การแสดงก็ดำเนินกันไปเรื่อยๆ จนถึงเพลงพระเจ้าตาก ซึ่งก่อนขึ้นเพลง พี่แอ๊ดพูดว่าไม่รู้จะไหวหรือเปล่า วันนี้ผมไม่สบาย แต่ก็ยังฝืนเล่นมาได้จนถึงครึ่ง เป็นกำลังใจให้น้าแอ๊ดนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ